สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Round the world เลยนะคะ วันนี้คุณแม่กำลังจะปั่นน้ำ kale ดื่มนะคะเพื่อนๆค่ะ 14 พฤษภานะคะ 2564 นะคะ วันนี้อากาศครึ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆครึ้มมากเลยนะคะ ก็แบบอึมครึมเนาะอึมครึมนะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีดื่มน้ำ kale นะคะ แล้วก็จะไปรีดผ้าเนาะคุณพ่อแฮร์รี่ก็จะชวนคุณแม่ไปช้อปปิ้งนะคะแต่คุณแม่ก็แบบว่าไม่ไปดีกว่า เพราะว่า <laughs> ขอนินทาสามีนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าไปช้อปปิ้งกับเขาไหมถ้าจะไปช้อปปิ้งกับเขาเนี่ย ให้แบบว่ารีบๆ เดี๋ยวสักครู่นะคะ Alexa quiet Alexa quiet บอก Alexa ให้นาง quiet นะคะ ให้นางเงียบๆเนาะ เขาจะชวนคุณแม่ไปช้อปปิ้งเนาะเขาบอกว่าไปซื้อของกินนั่นแหละเพื่อนๆเนาะไม่ได้แบบช้อปปิ้งอะไรแบบว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้หรอกก็คือไปเหมือนช้อปปิ้งประจำสัปดาห์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเนี่ย <laughs> เขาถามว่าที่รักคุณจะไปนินทาสามีเนาะนินทาสามีนิดนึงอะไรเงี้ย ไปช้อปปิ้งกับผมไหมถ้าจะไปช้อปปิ้งเนี่ยต้องรีบๆนะ เดี๋ยวเราจะออกไปเนี่ยภายใน1 ชั่วโมงเนี่ยอะไรประมาณนี้เนาะคุณแม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ไปหรอกเดี๋ยวฉันรีดผ้าดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆคือแบบว่าคุณแม่ขี้เกียจเนาะเพราะว่าคุณแม่ก็อยากแบบว่าอยู่บ้านแล้วทำคลิปอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะมันก็มีอะไรให้คุณแม่ทำแบบมีจ็อบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็อะไรอ่ะเขาบอกว่าถ้าไปเนี่ยเราไม่ได้ไปซื้ออะไรเยอะนะไปแป๊บเดียวอย่างเงี้ยแม่คิดในใจแบบโอ๊ยไม่ต้องบอกฉันบอกตัวเองก่อนเพราะว่าเวลาเขาไปเนี่ยเขาจะชอบสกัดดาวรุ่งคุณแม่ในการซื้อของเนาะแต่ตัวเองไม่เคยหยิบอะไรหรือเปล่าเนาะคุณแม่ก็เลยนั่นแหละค่ะเนาะมันทานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะเสียงอะไรอ๋อโทรศัพท์สามีนะคะก็วันนี้เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยที่นี่อังกฤษวันนี้นะคะ อากาศครึมๆอย่างตามที่บอกไปแล้วเนาะค่ะครึมๆนะคะไม่มีแดดออกเลยเนาะค่ะก็คุณแม่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะคะ happy มีความสุขกันทุกคนเนาะค่ะ คุณแม่ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าแวะมาชมคลิปคุณแม่เนาะแวะมาชมมาแบบว่า คอมเมนต์แบบติดตามเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยนะคะถ้าคุณแม่แบบว่างๆสะดวกสะดวกเนี่ยคุณแม่ก็จะแบบแวะหาเพื่อนๆเนาะแวะไปดื่มชาไปทานบิสกิตกับเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าช่วงที่คุณแม่ไม่ค่อยว่างเนี่ยคุณแม่ก็จะหายเงียบๆไปก็แบบว่าอย่าเพิ่งงอนกันเนาะอย่าเพิ่งงอนกันอย่าเพิ่งนอยกันนะคะยังไงก็นั่นแหละค่ะยังไงก็ฝากติดตามคุณแม่ด้วยนะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบเนาะถ้าชอบคลิปคุณแม่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ don't worry ค่ะ next station เนาะ next station นะคะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆ คุณแม่ก็พูดมากแล้วคอแห้งแล้วเดี๋ยวคุณแม่ขอกรองไอตัว อะไรอะ น้ำ kale ก่อนนะคะน้ำ kale ดื่มเนาะเพื่อนๆนะคะ คุณแม่ก็จะกรอง ก่อนนะคะมองเห็นชัดไหมเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะวันศุกร์เนาะก็ ครึ้มอย่างนี้ก็ไม่ได้ไปไหนก็ วันนี้ก็คุยกับสามีนะคะสามีบอกว่า ยังไงนะนะคะ มาช้อนก่อน วันศุกร์วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ อาจจะได้ ไปเดิน อะไรไปเดินเลคอะไปเดินไอ อ่างเก็บน้ำอะไรแบบนี้นะคะก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะได้ไปอ่างเก็บน้ำไหนอะค่ะเดี๋ยวรอดูก่อนเพราะว่าแถวนี้นะคะมัน เหมือนมันมีอ่างเก็บน้ำแบบหลายที่อะค่ะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆเขาเรียกไงอุทยานแห่งชาติไหม Peak District ค่ะเพื่อนๆเนาะค่ะ Peak District มันก็จะมีแบบว่า เหมือนคล้ายๆทะเลสาบน้ำจืดนะ ไม่เชิงทะเลสาบค่ะเพื่อนๆนั่นแหละค่ะอ่างเก็บน้ำค่ะ ก็ถ้าคุณแม่ได้ไปเนาะคุณแม่ก็จะถ่ายรูปแบบว่า สวยๆถ่ายวิดีโอสวยๆมาลงให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่า แม่คิดว่าเพื่อนๆก็อาจจะเบื่อแล้วที่แบบว่า เห็นคุณแม่อยู่แต่ในครัวนะคะหรือว่าสวนผัก <laughs> mini greenhouse ของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> จริงๆคุณแม่ก็อยากจะได้ไอ้อะไรนะ ไอ้สั่งเม็ดผักบุ้งอ่ะเพื่อนๆมาปลูกเนาะแต่ก็ยังไม่ได้สั่งเลยนะคะยังไม่มีเวลาได้สั่งเลยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่กรองมาได้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะกรองมาให้แม่เทก่อน วันนี้ไม่พอให้เพราะว่า kale มีน้อยนะคะก็เลยไม่ได้พอให้พ่อแฮร์รี่น่าจะพอแค่ดื่มคนเดียว เขาบอกว่าถ้าไม่พอก็คุณแม่เขาไม่ต้องดื่มก็ได้ให้คุณแม่ดื่มคนเดียวนะ <laughs> เพราะปกติคุณแม่จะปั่นให้เขาดื่มด้วย เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆน้ำ kale เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของอะไรอะคะ ช่วยในเรื่องของแบบว่า ลดการอักเสบค่ะเพื่อนๆแล้วคุณแม่เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเอ็นนะคะคุณแม่ก็เลยบอกว่าพอดีมีพี่ท่านหนึ่งนะคะมีพี่คนไทยนะคะแนะนำมาเนาะที่เนี่ยค่ะรู้จักกันแล้วก็พี่เขาแนะนำคุณแม่มาคุณแม่ก็เลย เนี่ยค่ะลองมาทำดื่มค่ะเพื่อน จริงๆก็ดื่มได้แบบว่ามาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะประมาณ สักเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ขมนะคะไม่ขม รสชาติดี โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคลิปคุณแม่จะยาวนะคะจะ7 นาทีแล้ว ยังไงก็ take care ดูแลสุขภาพนะคะเพื่อนๆแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปคุณแม่เนาะก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอตัวก่อนละกันค่ะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ